เอาสวัสดีครับอยู่กับช่องฮาร์ดดิส family วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire กับคุณโปรดครับ โปรดเขามีช่อง YouTube นะครับ ชื่อว่าโปรดคุงชวนเล่นนะครับ ไปกดติดตามก็ได้ แล้วผมก็มี TikTok แล้วนะครับ ไปกดติดตามได้เอ๊ะตอนนี้ผมจะมีเป็นสองช่องนะครับ ก็มีช่องนี้ก็คือแบบอัดรวมๆครับ แต่ช่องใหม่ของผมอะจะอัดกับมดอย่างเดียวครับ อัดแค่มดอย่างเดียว อัดทุกอย่างเวทมนต์นะครับ คุณโปรดเริ่มเลย ถ้าให้ลูกเหยียบเล่นก่อน ก็คือง่ายๆครับ โทรศัพท์ผมเนี่ยตอนนี้ก็คือ แบบนี้ โอเคนะตอนนี้ก็ ผมมีสองช่องก็ไปกดติดตามนะครับ ตอนนี้จะตั้งชื่อช่องว่าขวดน้ำด้าน <laughs> คุณโปรดได้ยินนะครับ คุณโปรด ก็คือผมจะตั้งชื่อช่องว่าอะไรขวดน้ำด้าน <laughs> เฮ้ย อันนี้เล่นหมดแล้วเหรอ ไม่เอาเด้อ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โปรดเอาผมมาหมดแรงอ่ะ
ตรงนี้โต้ตอบได้
เออ มาหมดแรงทำไม เอาหมดทั่วไปเหรอ โอเคโอเค
ไปตรงนั้น
<laughs> จะลงฟาร์มโทเบียเหรอ เอาฟาร์มโทเบีย ซึ่งตอนนี้ ผมกำลังจะแบบอยากไต่ rank ตอนนี้ rank สูงสุดที่ผมไต่ได้คือแพลตินัม อยากเห็นอีกช่องหนึ่งของผมนะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามกันด้วยนะ ช่องผมนี่จะมีอยู่เป็น10เป็นช่องแล้วยัง ไม่ถึงนะครับแต่ตอนนี้ผมแคมป์อยู่ผมแคมป์อยู่ โบ๊ท ไม่ตายคนแรกครับ เพราะผมเจอคนครับ โป๊ดโป๊ดโป๊ด เดี๋ยวมาให้นะเดี๋ยวมาให้ตอนนี้เจอนี่ คุณแจคลังแสง
ไปตรงนั้น
ตรงนี้โต้ตอบได้
โอเคนะผมจะเปลี่ยนปืนเป็นทอมสันคู่ไม่เอานะครับ มัน ถ้าทอมสันคู่มันไม่ค่อยโหดนะครับ คือปืนอะไรที่ผมเล่นมันก็ดูกากกว่าทุกปืนแล้วที่ผมเล่น แต่เดี๋ยวนี้ผมสามารถอัดหัวเป็นนะ
ของอยู่นี่
แค่ทอมสันกับ MP5 กับปืนพาราเปาเท่านั้นนะครับที่ผมอัดได้ที่เหลืออัดพอได้เลย กับ Woodpecker no scope ครับผมก็อัดได้ คุณโปรดเจอ MP5 ไหมรอผมขอแคปอันนี้แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง ก็ไม่เอา MP5 หรอกเดี๋ยวผมไปหาเอากระสุน XM8 นี่ใช้อะไรนะ กระสุน XM8 นี่ใช้อะไรอะ กระสุน R เดี๋ยวหาซื้อกระสุน R ก่อนนะครับมีไหมมี ซื้อมาสองไม่พอ เจอซองยาว
ของอยู่นี่
เจอซองยาว9 นิ้ว ถ้าใครไปดูคลิปนะผมเอาซองยาว9 ศอกจริงๆนะซึ่งตอนนั้นผมเล่นไม่เป็นจริงๆ ซึ่งโปรดตอนนี้ก็สอนผมจนผมสามารถตั้งไอวอลไปแล้ว ถ้าใครรู้ตั้งแต่คลิปไอตอนที่ผมนั้น 4v4 กับโหมดแรงนะครับผมอัดหัวไม่ได้ฆ่าไม่ได้สักคนแถมตั้งไอวอลไม่เป็นใช่ไหมคุณโปรด คือตอนนี้ก็คือโปรดรู้คนเดียวว่าผมตั้งไอวอลเป็นแล้ว และเพื่อนผมที่โรงเรียนยังคิดว่าผมตั้งไอวอลไม่เป็นอยู่เลยซึ่งเป็นอะไรที่น่าสงสารมากคือผมก็เสียใจมาก แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะผมไม่มียาสักอันเลย ผมจะไปเอาหน้ากากฮิวอ่ะคุณหน้ากากฮิว
ของอยู่นี่
ขอหน้ากากฮิวหน่อยหน้ากากฮิว ได้ยัง ได้เป็น นายเจนหน้ากากฮิวอ่ะจะเอาไว้แบบเพิ่ม ฟื้นฟูเลือดเพิ่มความแม่นยำ5%เพิ่มความเร็วขั้นที่10% เออเอาเลยเอาเลยไปบวกเลยไปบวกเลยปวดอะปวด ปวดเขาจะเป็นคนอาสาไปบวกคนแรกครับใช่ไหม เองอะไรไปบวกเลย รถชนเลย ตอนนี้ก็คือผมจะไม่เน้นบวกให้ขับรถชน หรือไม่เอาดีกว่า มันอยู่ในแถวหน้าตู้หน้าตู้อยู่ไหนอะ โอ้ยนั่นไงเจอแล้ว ว้าย ต้องรอวันนี้ เอ้ยมีคนยิงมาจากทางด้านหลังครับ ไม่รู้ว่าตรงไหนนะ
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
คือตอนเนี้ยจะเอามอคอหรืออาล็อกก็ไม่ทราบเหมือนกันจะเอาตัวไหนดี ผมอยากได้โมโคเพราะว่ามันช่วยมาร์คที่หนึ่งให้เพื่อนนะครับ
ตรงนี้โต้ตอบได้
ขอบคุณนะ
เออโดนแล้วครับ ผมเปิดโดมโคนออกก่อนผมกลัวเกิน ชาร์จเลยชาร์จเลย มีไหมตรงนี้มีไหมเคลียร์ตรงนี้ไม่มีสักตัวแล้วไม่มีสักตัวแล้ว ไปเปิดคลังแสงนะคุณโปรดครับ ไปเปิดคลังแสงเปล่า
ของอยู่นี่
ผมเขาดูนะครับเดี๋ยวผมจะทุบรถสปอร์ตให้ดูครับทุบรถสปอร์ต <laughs> ทีก็สองทีโทษทีนะเพื่อน ผมขอถามคุณโปรดคุณเคยเจอโปรหรือไม่ในการเล่น Free Fire ผมขอ damage ดิ จะเอา รุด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  มาคุณปัวเดี๋ยวผมเอาเอง ขอ damage ก็ได้แค่ damage พอ เอ้ย27ก็ยังดี คุณไม่อาจจะมา
ของอยู่
เอา
ขอบคุณนะ
เฮ้ย 3 คิวเลยเอาไหมเอาไหม โอ้เจอไกลโคตรเลย โดนลบ แตก เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากที่ผมฆ่าได้คนหนึ่งใช่ไหม มหัศจรรย์มาก ตอนนี้ผมหาคุณโปรดไม่เจอผมพยายามวิ่งหาโปรดอยู่ตั้งนานแต่โปรดเขาเหมือนจะตายไปแล้วอ๋อไม่ใช่ครับ
Double kill.
รูดเลยรูดเลยปืนพร้อมแล้วปืนพร้อมเฮ้ยเจออีกหน่อเจออีกหน่อ หน่อสองหน่อเลย
Triple kill.
อะไรนั่นแหละตรงนั้นตรงเหรียญ ผมจะเยอะอะไรตามนั้นครับ
Quadra kill.
ผมเปิดโดมครับตอนนี้ ผมไม่ไหว คนโปรดครับตอนนี้มีรูมสอง แป๊บนะครับแป๊บแป๊บ แสงสว่างหน้าจอดี ช่วยกันครับช่วยกันครับช่วยกันครับ เอามาเลยเลือดน้อยเลือดมาน้อยเลือดมาน้อย เอาเรื่องครับรอบนี้ผมฆ่าได้หนึ่งรอบนี้เอาเรื่องใช่ไหมคุณโปรดหนูหรือที่มาก โปรดบอกว่า easy มากครับเพราะว่ามันง่าย ตัวอะไรปะน่ะ
Team Wipeout.
ไปเกิน แต่ผมไม่เอาเหรียญก่อนนะ เดี๋ยวก็ได้ให้คุณโปรดไปเพราะโปรดอาจจะเอาไปอัพปืนได้ ผมขอ คือมันมีแค่บอทจริงไปแรงปะล่ะไม่เจอบอทแน่นอน ตาต่อไป 4v4 ป่อ 4v4
Team Wipeout.
เยสเข้าได้แล้ว คุณทำไมต้องดูผมดูฝีมือผมอ่ะ ผมก็เก่งเหมือนกันนะ เลื่อนรู้ของอ่ะไว้ใจผมได้ ไว้ใจได้พอเพราะว่าผมนั้นก็เริ่มจะพัฒนาฝีมือตัวเองแล้วไม่ใช่ไก่กาอาราเล่เหมือนครั้งนั้นแล้ว คือมันน้อยลงหรือมันไก่เพิ่มขึ้นล่ะ รู้สึกว่าผมจะถนัดไอ้กระแปดกับลูกซองอะ
ไปตรงนั้น
ไปเล่นแรงใหญ่เลยไหม <laughs> ไม่ แล้วเดี๋ยวเอาอีกรหัสไปเล่นไงอีกรหัสแพทหนึ่ง อยู่เลยเวน ครับ ผมคุยกับคนโปรด เยอะเกินไปเหรอ ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าคนอยู่ไหนครับแต่ตอนนี้ผมเจอคน ตอนจริงๆครับเรามีไม่ใช่บอทนะ
Team Wipeout.
ชนะแล้ว ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปเล่นกับโปรดต่ออยู่ดีครับ ก็ คลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมไปกดไลค์ช่องอื่นด้วยนะ TikTok ผมอ่ะ